สวัสดีครับ ก็วันนี้ก็จะมาพูดถึงเรื่องการอัดคลิปนะครับ ก็ช่วงนี้คงไม่ได้ทำนะ เพราะว่าอัพ iOS เป็น iOS สิบจุดหนึ่งจุดหนึ่ง นะครับ ซึ่งมันดีมากดีซะจนผมใช้ Air ไม่ได้เลย ก็เลยว่าจะดูดูไปก่อนนะครับ ว่าจะได้อัดหรือเปล่า ก็ต้องดูอีกต่อไปนะฮะ ก็ว่าจะหาโปรแกรมอัดคลิปนะฮะ จริงๆเห็นใน App Store แล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะเติมซื้อนะฮะ โอเค จะรีบเติมเนาะ แล้วก็ เอ่อ สำหรับเกมเดี๋ยว เดี๋ยว เดี๋ยวมาว่ากันต่อนะครับ แต่เกมเศรษฐีทำ ทำต่อแน่นะ แต่ช่วงนี้มีเกมอื่นที่จะทำอยู่แล้วนะฮะ อ่า มีเพิ่มอีกเกมหนึ่ง ว่าจะมาเล่นเวนกอรี่นะฮะ มั่วๆไปนั่นแหละ เออ แล้วก็ เออ เรื่องเกมเศรษฐีก็ อีเวนต์นี้ เป็นอีเวนต์จี้เนาะ เออ ก็ไม่ได้แจกเพชรอีกแล้วเนาะ จี เอ็ม เหมือนจะเป็นอีเวนต์ให้เตรียมตัวเจอศึกหนักนะฮะ เหมือนจะเป็นการตัวละครแน่ๆเลยนะผมเดา ไม่ก็เป็นแผนที่ใหม่ แผนที่ใหม่นี้น่าจะมาแน่ๆนะฮะ แต่ว่าไม่รู้ว่าเขาจะปล่อยตอนไหนนะ น่าจะนี่แหละ ใกล้แล้วล่ะนะ ไม่นานเกินรอแผนที่ของเล่นนะ เดี๋ยวก็ตามเกาหลีเขาทันแล้ว อืม <laughs> ก็ดูกันต่อไปนะครับ อืม ก็วันนี้ก็พอแค่นี้แหละนะ ไม่ได้อัดเกมเลยสัตว์เอ้ย